สวัสดีค่ะได้เวลาหน่อมแนมยามบ่ายกับนิธินาถราชนิยมกันแล้วนะคะ เราจะเริ่มต้นเรื่องแรกกันที่เมืองซานดิเอโกกับซูเปอร์ฮีโร่บินได้ด้วยปลายนิ้วนี่เองค่ะ
มาดูกันแล้วซุปเปอร์แมนตัวเป็นๆบินได้ด้วยรีโมทคอนโทรลค่ะไอรอนแมนก็ร่อนได้เหมือนในหนังไหมล่ะคะคุณคะที่บินได้ก็เพราะติดใบพัดไว้ที่อกหุ่นโฟมนั่นเอง แต่ถ้าอยากได้ไว้เล่นสักตัวสองตัวนาออโต้กับพี่เอสเจ้าของไอเดียบอกว่าไม่ขายหรอกนะจ๊ะ เอาไว้โปรโมทสินค้าอย่างเดียวค่ะ งั้นก็ดูหน้าอกบึมบึมของมิสอิมเมอร์สันไปก่อนแล้วกัน
ผู้ตายเลิศทีเดียวเชียวนะจ๊ะ เอามาขนาดนี้ถ้าขายประเทศไทยแล้วก็เทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียวเชียว มาต่อกันด้วยฟุตบอลค่ะแบบ The Show Must Go On ไม่หวั่นแม้ฝนจะตกซะขนาดนี้เลยจ้า
ฟุตบอลลีกดิวิชั่น 2 นัดหนองบัวลำพูเจ้าบ้านเจอกับมุกดาหารซิตี้วันก่อนงานนี้เตะไปไม่ทันไรจู่ๆฝนก็เทลงมาโครมโครมจนน้ำนองเจิงสนามสักขนาดเนี้ย พี่กรรมการตัดสินก็ยังไม่เป่าหยุดเกมจ้าโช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 สงสารก็แต่บักฮัมหน่อยเก็บบอลนี่แหละนางงอเป็นกุ้งต้มงอแล้วงออีกตายตายเจ้าหนุ่มๆกองเชียร์เพิ่นแทบจะแก้ผ้าอาบน้ำฝนกันแล้วละเด้อไอเด้อ
เป็นยังไงล่ะจ๊ะแหมเจอกันสักขนาดนี้ได้ข่าวว่าวันรุ่งขึ้นป่วยกันไม่เว้นแต่ละคนเลยทีเดียวนะจ๊ะเอาละค่ะพี่จุ๋มค่ะยังเฮฮาอยู่ในร้านหมูกระทะวังจุฑาเทพ ต่อจากเมื่อวานด้วยไปดูกันว่าไอเดียคุณชายจะ fever มาจากใครกันค่ะ
สวัสดีครับวางจุฬาเทพพรธรรมครับ
ตายตายตาย นอกจาก 5 คุณชายต้องมาเรียงคิวเชียร์แขกหน้าร้านแล้วนะ ชายเล็กยังต้องมาเติมน้ำซุป ต้องใส่เตา ชายใหญ่ต้องเสิร์ฟน้ำ โอ้โหยหมูกระทะเมืองสุพรรณใช้คุณชายอย่างนี้ได้ยังไงคะเนี่ยคะ
ต้องเสิร์ฟดีๆนะ เสิร์ฟไม่ดีเดี๋ยวจะไล่คุณชายออกจากวังจุฑาเทพ เนี่ยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้าจะไม่มีจะเงียบมากเลยค่ะ เพราะว่าติดละครวังจุฑาเทพทั้งหมดเลย ก็เลยจะต้องทำยังไงก็แล้วแต่ที่ให้ลูกค้าแน่นร้านก็เลยต้องหวังพึ่งวังจุฑาเทพชุบชีวิตของเจ๊ปาค่ะ ส่วนใหญ่ตอนเย็นๆนักเรียนโรงเรียนธรรมโชติจะนั่งโต๊ะพุทธิพัฒน์ค่ะ นั่งโต๊ะพุทธิพัฒน์ค่ะ
มันต้องอย่างนี้นะการตลาดของจริงเสียงจริงนะจ๊ะเอาละค่ะถามถึงเรื่องของจุฑาเทพมาหลายครั้งต่อหลายครั้งคราวนี้ถามเรื่องเทวพรหมบ้างดีกว่าต้องเป็นแฟนเรื่องของสุภาพบุรุษจุฑาเทพเท่านั้นนะถึงจะตอบได้ไม่งั้นไม่ทราบถามว่าเทวพรหม5สาวของเทวพรหมมีใครบ้างเอาละของน่ารักน่ารักเก๋ๆเท่ๆหนังสือดีๆเหล่านี้มอบให้สำหรับคนตอบถูกเลยนะจ๊ะส่วนชายหนุ่มด้านนี้สิสุดหล่ออยู่ด้านหลังนิธินาถนะคะส่งท้ายกันด้วยเพลงของโลแนนคิตติ้งคนนี้แหละจ้ะหนุ่มหล่อขวัญใจเขาเลยแต่เองจะมาเล่นคอนเสิร์ตบ้านเรา 10 กรกฎาคมนี้นะคะหมดเวลาเก็บตกกับนิธินาถราชนิยมลาไปเท่านี้แล้วสวัสดีค่ะ
You make เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เก็บตกจบแล้วค่ะ